สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ Channel นะครับ วันนี้น้องวายุก็มาอยู่ที่บ้านตะกลางนะครับผม
วายุก็มาอยู่ที่บ้านตะกลางแล้วนะคะ ตอนนี้
หนีน้ำขึ้นมานะครับ
หนีน้ำขึ้นมาอยู่ดินแดงบ้านตะกลางนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเปิดตลาดวายุแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการล้างน้ำเตรียมตัวก่อนนะคะ พื้นที่ใหม่นะคะ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย ขากล้องก็ลืมเอามานะคะ
อ่า เจ้าวายุนี่ก็เหมือนเดิมนะครับเห็นกล้องไม่ได้จะไปเล่นแล้วนะครับผม
วายุเห็นกล้องก็มาเลย คิดถึงพี่นัทหรือเปล่านะคะ คิดถึงพี่ควานหรือเปล่าเดินมาเลย
น้ำ
ขอมือหน่อย
โอ้ย
ขอมือหน่อย
ล้างน้ำต่อตอนนี้ไม่ได้อาบชายนาแล้วต้องอาบสายยาง
นี่วายุขอมือได้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
วายุ วายุขึ้นเหยียบไม้ เห็นพี่ควานขึ้นนั่งบนไม้ก็ขึ้นเหยียบไม้ตามเลย
อ่าถอยถอยถอย
ดู
ขึ้นไปทำไม
วายุบอกอาบน้ำก็ต้องไม่เปื้อนดินนะคะ ขึ้นมาบน
เออ มามา
วายุบอกเห็นพี่ขึ้นมานะคะ ดูพี่ขึ้นมาวายุก็เลยขึ้นมาตาม เป็นการอาบน้ำที่อยู่ไม่นิ่งเลยของวายุ วายุไม่นิ่งเลยเพราะว่าวายุชอบว่าย ชอบ อาบน้ำกับแม่น้ำใหญ่ๆ อันนี้สายยางมันน้อยไป เลยก๊อกหักนะ
อืมไหล มามา
วายุว่ายน้ำเอ้ยว่ายน้ำ วายุกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ อยู่ไม่นิ่งเลย
เฮ้ยหันหน้ามานี่เลย
หันหน้าไปฝั่งนู้นให้เขาล้างหน้าให้ก่อน
ถึงบ้านนะหมอวายุอยากเล่นน้ำมูลเด้อดีตเคยเล่นน้ำมูลเนาะ
ข้อความเดี๋ยวก็วายุคิดถึงบ้านนะคะ อยากกลับไปเล่นน้ำมูลอยู่บ้าน เล่นน้ำสายยางไม่สนุก
มามามา
ต้องหลบก่อนนะคะเดี๋ยวเปื้อน เดี๋ยวเปียกกล้อง
อาบสายยางเดี๋ยวตอนเย็นอาบอีกมา มามา เฮ้ย หันมา หันมาเร็ว ไปไหนอีกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มามา มา มามา อยากกินกล้วยกับน้องนัดบ่กินน้องนัดไหมไปไป
ไปก่อนไปมัดแล้วนะคะ นี่พลายเทวฤทธิ์ของเรานะคะ โยกนะคะ โอ้ย พอมัดใกล้นะแล้วก็ไปหานะ ดูวายุไปแย่งหญ้าคุณน้ามานะคะ กินได้นิดๆก็โยกต่อนะคะวายุ ดูวายุยืนโยกสบายใจเลยนะคะ เจ้าวายุโยกแรงมากเลยเห็นกล้วย คุณแม่กำลังปาดกล้วยเตรียมเปิดตลาดวายุนะคะ ส่วนเจ้าวายุเห็นกล้วยก็โยกใหญ่เลย ทั้งน้าทั้งหลาน ไปไหนเขายกโต๊ะให้เฉย นี่รู้นะคะว่าจะมาตั้งตรงนี้ โยกรอเลย เอายาไปให้น้าแย่ง อันนี้เป็นคืนที่สามแล้วนะคะ คืนนี้จะเป็นคืนที่สี่ ที่วายุมาอยู่ที่นี่ เจ้าวายุเห็นกล้วย เห็นกล้วยแล้วโยกใหญ่เลยนะคะ คุณนาก็ตัวสูงใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้
มา มามามา
วายุมองตามคุณนะเอ้ย วายุมองตามคุณแม่นะคะ ขออภัย แม่หมาใครน่ารักจัง ไม่กัดด้วย ไม่เขาไม่กลัวช้างนะ หมาของเพื่อนบ้านนะคะ ดูเจ้าวายุหันไปโยกต่อ เห็นผลไม้แล้วดีได้โยกใหญ่เลยนะคะ เจ้าวายุเล่นดินแล้วนะคะ อาบน้ำมาเล่นดินแล้ว
โอเค
ตอนนี้วายุก็กินหญ้ากับคุณน้านะคะ
ใจขาดลง
ยืนโยกใหญ่เลย วายุมีเพื่อนบ้านสีขาวน่ารักมากเลย เสร็จแล้วก็หันไปหาคุณน้านะคะ วายุกับคุณน้าเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะคะ ก็อยู่ได้ สี่วันแล้วนะคะ สี่วันสามคืนแล้ว รวมคืนนี้ก็จะเป็นสี่คืนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พลายวายุด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องๆด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ วายุโยกหน่อย